สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับ ตอนนี้นะฮะผมได้ใช้กล้อง Canon นะฮะ EOS M50 Mark II นะฮะแล้วก็ใช้ร่วมกับเลนส์ 50 มิล f 1.8 ในการไลฟ์นะครับ ซึ่งแน่นอนฮะ Canon เนี่ยจริงๆแล้วเป็นกล้องที่ให้สีสันสวยงามอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญเลยสีผิว Canon เนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆนะฮะ แต่หลายๆคนนะฮะถ้าไม่ได้ใช้กล้องรุ่นใหม่ล่ะ สีผิวจะออกมาเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่เห็นในตอนนี้นะฮะผมได้ใช้งานร่วมกับโปรแกรม OBS Studio เนี่ยภาพที่คุณเห็นตอนนี้นะฮะผมได้ใช้ Lookup Table นะฮะหรือว่าฟิลเตอร์สีนั่นเองนะครับใส่ไว้ในโปรแกรม OBS นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูต้นฉบับนะฮะว่าสีที่มาเนี่ยจากตัวกล้องเลยนะฮะโดยที่ไม่ได้ปรับใดๆทั้งสิ้นนะฮะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ OBS เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยให้ดูที่หน้าต่างสีของโปรแกรม OBS นะครับ เดี๋ยวผมจะปิด Studio Mode ตรงนี้ก่อนนะฮะนี่ อันนี้คือสีของตัวฟิลเตอร์ที่ผมใช้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนที่ผมจะใช้ฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่วิดีโอตรงนี้ครับ Capture Device แล้วก็คลิกไปที่ฟิลเตอร์ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมเขาจะขึ้นคำว่าฟิลเตอร์แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการปิดตาตรงนี้ครับ อันนี้คือสีนะครับที่ได้จากตัวกล้องของ Canon นะฮะ นี่สีจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ฮะจะเห็นไหมฮะว่าค่อนข้างคมชัดแล้วก็รายละเอียดเนี่ยมันจะมาหมดเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยรายละเอียดเนี่ยมาหมดจริงๆนะฮะมาหมดจริงๆนะครับเห็นไหมมาหมดจริงๆนะฮะซึ่งถ้าเราแต่งหน้าได้นะครับหรือว่าเมคอัพได้อันนั้นก็ไม่เป็นปัญหาแต่ว่าถ้ากล้องมันชัดเกินไปล่ะทำให้รายละเอียดที่เราแต่งเนี่ยมันมาเต็มแบบนี้ แก้ปัญหาได้ด้วยการใช้ Lookup Table นะฮะซึ่ง Lookup Table เนี่ยเป็น Lookup Table นะฮะเป็น action ที่ผมได้ทำขึ้นมาเองนะฮะเปิดเข้าไปครับเห็นไหมฮะจะเห็นว่าสีผิวเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยนะฮะฉากหลังเข้มขึ้นด้วยนะนี่ครับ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 จะช่วยให้สีผิวของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปนะฮะดีขึ้น อันนี้ผมเปิด Lookup Table ไว้ที่ 60% นะฮะ ถ้าเราคิดว่าหน้าของผมเนี่ยมันดูเนียนเกินไปนะครับ ดูเนียนเกินไปนะครับ กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็เราเอา Lookup Table ลงได้ครับ เปิดไว้ประมาณสัก 40% ได้ เวลาใช้ Lookup Table มันจะกระตุกนิดนึง นี่ครับ อันนี้คือ 40% นะครับ เปิดไว้ 40% นะครับ ถ้าเราโอเคประมาณนี้ได้นะครับ ก็จบฮะ ก็ใช้งานแค่นี้เองนะฮะ Lookup Table เนี่ยเป็นตัวช่วยหนึ่งนะฮะที่สามารถใช้กับกล้องได้ทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าคุณจะใช้กล้องรุ่นใหม่ กล้องรุ่นเก่า กล้องโปรนะฮะใช้ตัวช่วยนี้นะฮะสีผิวคุณก็จะปรับแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครนะครับไม่ชอบสีที่มันสดหรือว่าโอเวอร์แบบนี้นะฮะก็สามารถปรับลงได้ครับนี่ลากนี้เลย อันนี้ก็จะใช้เป็น original ที่กล้องเข้ามาให้นะครับ หรือถ้าใครอยากให้สีมันดูดีมากขึ้นกว่านี้ก็เลื่อนนะครับ นี่ ผมจะลองปรับสัก 100% นี่ครับ อันนี้คือ 100% นะครับ แต่สีมันจะดูเวอร์ๆไปนะครับ คิ้วแทบจะหายไปแล้วเห็นไหม แต่ถ้าเราใช้ประมาณสัก 60% แล้วกันนะครับ นี่ 60% กำลังดีนะฮะ ผมมองว่า 60% เนี่ย รายละเอียดตรงบริเวณใบหน้าของผมเนี่ยเห็นไหม จริงๆผมเป็นหน้าที่ไม่ได้เรียบเนียนนะครับ เป็นคนหน้าไม่เรียบเนียน เป็น พูดง่ายๆว่าหน้าผิวหน้าขรุขระนะครับ เป็นรอยสิว เป็นรอยอะไรเยอะ แต่ถ้าไม่มีตัวช่วยตรงนี้มันก็คงลำบากนะ เดี๋ยวให้ดูว่า เห็นไหม อันนี้คือแบบโหรอยมาเต็มเลยนะ นี่ตรงนี้อีกนะครับ นี่กดเข้าไปครับ เปิด นี่เห็นไหมครับ ช่วยให้ใบหน้าของเราเนี่ยดู สว่างมากขึ้นด้วยนะครับ และที่สำคัญฉากหลังดูเด่นขึ้นด้วยนะฮะ ถึงว่าผมจัดไฟแค่เนี่ยหลอดเดียว นะครับ ใช้ไฟตรงนี้หลอดเดียว นะครับ ข้างหลังก็คือปิดหมดเลย มันก็จะช่วยให้ไลฟ์ของเราดูมีสีสัน ดูน่าสนใจนะฮะ สีก็สดขึ้นด้วยนะครับ ปิด เห็นไหมครับ อันนี้คือใบหน้าจริงนะ ผมใช้กล้องรุ่นใหม่แล้วก็ สีดีด้วยนะฮะ เลนส์หน้าชัดหลังเบลอด้วยนะ แต่พอใส่ Lookup Table เข้าไป นะครับ สีที่ออกมาสวยงามแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับ เจอปัญหาในเรื่องของการที่ไลฟ์ออกมาเนี่ย สีผิวไม่สวย สีผิวอยากได้แบบนี้นะครับ คุณสามารถสอบถามเข้ามานะที่เพจ Boy Photo Trick ได้นะครับ วิธีการนี้นะฮะ แก้ปัญหาได้ง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะมีกล้องเก่าแค่ไหนนะครับ ที่รองรับการไลฟ์ได้นะครับ และใช้งานร่วมกับโปรแกรม OBS นะครับ ก็ทำการไลฟ์แบบนี้ได้ ลืมไปนะครับว่าถ้าคุณมี OBS แล้วนะครับ คุณจะไลฟ์ร่วมกับโปรแกรม Zoom นะฮะ โปรแกรมที่เราใช้สัมมนานี่แหละ Google Meet นะฮะ StreamYard หรือโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายนะฮะ สามารถลิงก์ไปใช้งานร่วมกับโปรแกรมอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้สีผิวสวยแบบนี้นะฮะ อย่าลืมติดต่อเข้ามาที่เพจ Boy Photo Trick นะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม